ป้าสง่านะคะ วันนี้ป้าสง่าจะมาตำส้มตำผักรวมค่ะ หรือเขาเรียกว่า อะไรดีเขาเรียกตำซั่วนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ใส่มีนี่ด้วยแตงกวา แตงเราแตงไทยแล้วก็นี่ค่ะถั่ว แล้วก็ ผักแครอทแล้วก็ผักจากสวนป้าสง่าเองนะคะเนี่ย แล้วนี่เห็นไหมเล่ๆนี่แน่ป้าสง่าใหญ่มากใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าจมูกป้าสง่าอีก แล้วนี่มะเขือ ดูสินี่ ขนมจีนค่ะตำซั่ว มีปลาลงปลาร้าของแซ่บของนัวค่ะ แต่ไม่โฆษณานะคะ เพราะไม่ได้ค่าโฆษณา แล้วนี่ค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วป้าสง่าจะตำแล้วนะคะ นี่ใส่ พริก พริกปีที่แล้วของป้าสง่านะคะเนี่ย แล้วก็มีกระเทียม ก็ตำปนกันไปค่ะ วันนี้จะโชว์ฝีมือให้เพื่อนๆได้ทานกันนะคะ โอ้ยฉุนมากเลยค่ะ นะคะป้าสง่าจะตำนะคะ ปอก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  แล้วนี่ป้าสง่าก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ หมูยอค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ ฉุนพริกมากเลยค่ะ <coughs> อันนี้นะคะใส่ปลาร้านะคะ ของอร่อยนะคะปลาร้า นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าสง่าจะใส่ อย่างนั้นป้าสง่าก็จะเริ่มตำแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่นิดๆหน่อย นะคะ โอเคนะคะ ป้าสง่าก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ